ก่อนที่จะเกิด static line หรือร่องลึกเนี่ยค่ะ มันจะต้องเริ่มจาก dynamic line ก่อน คือจะต้องเริ่มสังเกตว่า เอ๊ะ เราขยับหน้าบ่อยๆ แล้วเริ่มเห็นแบบเส้นเส้นเวลายิ้มเริ่มมีจีบ เลิกคิ้วแล้วเริ่มเป็นรอยพับพับพับยับยับเนี่ยค่ะ อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้น ก็คือเราก็ควรจะรักษาตั้งแต่เริ่มเป็น dynamic line ก่อนนะคะ แล้วก็ หลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้ผิวถูกทำร้าย ก็คือพวกแสงแดด UV แบบออกตากแดดจัดๆ ไม่ทากันแดด หรือทากันแดดไม่เพียงพอ หรือการไปที่ที่มีพวกมลพิษ PM 2.5 อยู่ใกล้ควันไฟหรืออะไรที่มัน pollution อะเข้าไปมันก็ทำร้ายผิวนะคะ แล้วก็ การนอนไม่พอพวกเนี้ยทำร้ายผิวหมดเลยนะคะ การกินอาหารที่แบบเป็นพวกอาหารสำเร็จรูปอาหารแปรรูปอะไรพวกเนี้ยโซเดียมเยอะน้ำตาลเยอะก็ทำร้ายผิวนะคะ คือพูดง่ายอะไรที่เราเคยเรียนสุขศึกษาสมัยเด็กๆเนาะว่าแบบดื่มน้ำให้พอกินอาหารให้ครบ5หมู่นอนหลับให้เพียงพอจิตใจแจ่มใสอันนี้ basic เราต้องทำอยู่แล้ว 2 ก็คืออาจจะมาใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ช่วยด้วย เช่น ถ้าไม่กลัวเรื่องเข็มก็อาจจะใช้โบในบางจุดที่มันเกิดการแสดงสีหน้าบ่อยๆอย่างเงี้ยก็ต้องใช้นะคะ หรือถ้าแบบไม่ชอบฉีดหรือจะทำร่วมกันไปด้วยก็คือใช้พวกเครื่องต่างๆที่พูดถึงเนี่ยค่ะเพื่อทำให้คอลลาเจนเนี่ยมันกลับมาแข็งแรงใหม่ เพราะว่าพอเราอายุ 20 กว่าๆค่ะคอลลาเจนเริ่มเสื่อมลง เคยมีคนประมาณการไว้นะคะว่าผิวคอลลาเจนเราอ่ะจะเสื่อมลงปีละ 1% ทุกปี ถ้าสมมติว่าเริ่มต้น 100% อายุ 20 ถ้าอายุ 40 คอลลาเจนหายไปเท่าไหร่ก็ 20% ก็เหลือ 80% ถ้าอายุ 60 ก็หายไป 40% เหลือ 60% ของตอนอายุ 20 อ่ะพูดง่ายอันนี้คือค่าเฉลี่ยปกตินะคะ ยังไม่รวมว่ามันอาจจะเสียมากกว่าปีละ 1% จากมลพิษจากแสงแดดจากวิถีชีวิตของเราอีกความเครียดหรืออะไรเนี่ยที่เราได้เข้าไป ก็ทำให้มันเสื่อมมากกว่าปีละ 1% อีก ก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่สามารถที่จะมีผิวเหมือนอายุ 20 ได้ในตอนที่อายุ 60 แต่ว่าถ้าเราใช้พวกการทำพวกหน้าพวกนี้ค่ะชะลอชะลอไปเรื่อยๆค่ะ ตอนอายุ 60 เราก็จะไม่ได้มีผิวเท่าคนอายุ 60 ในสมัยก่อนที่ไม่เคยดูแลเลย นะคะอันนี้ก็ถือว่าก็ยังถือว่าโชคดีที่เราเกิดมาในยุคที่คลินิกความงามมีเยอะแยะมากจนทุกคนสามารถที่จะใช้บริการได้ทำให้เรายังคงความงามไว้ได้ แม้จะอายุเยอะขึ้นนะคะ